พี่น้องสวัสดีสุผู้สุคน ในเช้านี้เนาะ ฝนตกอีกคือเก่าพี่น้องสิเก้าโมงยายบนลงมาพ่อใหญ่เราไปอัน พ่อใหญ่เราไป บุโรดนะคะไปธุระเรื่อง งานเรื่องการเรื่องรถนักโลกนักเรียนของเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง วันนี้ยายบนสิเฮ็ดแนวกิน สิเฮ็ดแนวกินสิเฮ็ดหยังแล้ววันนี้ก็เลยมื้อนี้สิเตรียมของเลยพี่น้อง วันนี้ยายบนจะเตรียมของจะเก็บของลงกระเป๋าลงแพ็คแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้อันพี่น้องยายบนมีเคล็ดลับจะมาบอกเนาะมีเคล็ดลับจะมาเว้าสู่ฟัง ยายบนนั่นถอดสร้อยถอด ถอดสร้อยถอดแหวนถอดทองนี่เนาะ ออกไว้แต่โดนแล้วก็บ่ได้ใส่เนาะบัดนี้ คือพี่น้องแบบว่า <coughs> เฮาใส่แล้วบัดนี้มันโดน มันโดนเหงื่อโดนไข้โดนอ่าสบู่โดน แป้งโดนนี้หยังเนาะ เฮาถอดไปไว้มันหมองคล้ำพี่น้อง ยายบนก็เลย ยายบนก็เลยอันเอามาเฮ็ดเพราะว่ายายบนก็ได้เคล็ดลับจากจากช่อง YouTube คือกันล่ะพี่น้อง อันการทำความสะอาด สร้อยแหวนเงินทองเฮานี่เนาะ เออยายบนก็เลยเอามาเฮ็ดตามที่เพิ่นนั่นมันก็โอเคเด้พี่น้องแต่ว่ายายบนลืมยายบนบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งตอนตอนแรกๆเนาะตอนเอ่อตอนเอาลงที่แรก เฮาเอาน้ำ เอาน้ำซันไลท์ไหมพี่น้อง เออเอาน้ำซันไลท์น้ำยาล้างถ้วยเฮาเนี่ยพี่น้องผสมกับน้ำอุ่นๆ เอามาแช่เอามาแช่แล้วเฮาก็ใส่แปรงสีฟันเนี่ยเนาะแปรงแปรงแปรงออกแน่จักหน่อยแม่พี่น้องอันนี้ยายบนแช่ไว้จักพักนึงแล้วล่ะ เออบัดนี้บนก็สิล้างออกพี่น้อง อุ้ย อันนี้เป็นแหวน แหวนอัน สิล้างออกเนาะพี่น้อง เอาล้างออกแล้วเราก็จะทำความสะอาด ทำความสะอาดแบบใดแบบนี้เราก็จะเอาไปเสร็จเอาไปยังให้มันแห้ง หั่นล่ะพี่น้องสิใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็เก็บไว้แหละบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่ามาอวดมาอ้างพี่น้องคือเคล็ดลับเนาะเคล็ดลับที่เฮาอันที่เฮาอัน อันทำความสะอาดท้องเนาะพี่น้อง อืมเรียบร้อยบนก็จะ นี่ผมก็จะเอาอันไปเสร็จให้มันแห้ง มันก็เหลื่อมเด้พี่น้องอืมมันก็เหลื่อมมงมงขึ้น อันคันเฮาเสาะถอดออกไว้ใหม่ๆน่ะมันก็แบบว่า มันหมองเนาะ มันโดนได้บนบ่ได้ใส่มันก็ถือ แป้งถือครีมถือสบู่ถืออีหยังเฮาเห็นละพี่น้อง อืมอันนี้บนก็ถอดไว้แล้วมันก็ดำโอ้ยมันหอดเส้นผมหอดเส้นผมพี่น้องเส้นผมพันมา นี่บนก็จะเอาไป เช็ดให้มันแห้งแล้วก็จิ สิใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ เก็บใส่ภาชนะเจ้าของไว้ดีๆ หั่นล่ะพี่น้อง ยายบนจะได้กลับบ้านกลับซองแล้วก็เตรียมล่ะพี่น้อง เตรียมนั่นเตรียมนี่เตรียมของ ใส่กระเป๋าใส่หยังไว้ผู้ใดอยากลองทำความสะอาดสร้อยแหวนเงินทองก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งตามที่ยายบนว่าเด้อ อัน เนาะ มันสิเหลี่ยมม่องม่องขึ้นมาเลยพี่น้องเหลี่ยมสุกใสอ่องตอง เออท้องเฮาสุกมันก็สิเหลี่ยมงามท้องเฮาเหลืองมันก็สิเหลืองงามนั่นล่ะพี่น้องตามนั่นล่ะ ยายบนเฮ็ดแนวกินก่อนบัดนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดอีหยังกินวะติ เฮ็ดหยังกินน้อมื้อนี้น้อยายบนสิได้หยังกินเนาะ ยายบนจะเฮ็ดกับข้าวถาพ่อใหญ่เจ้าของก็สิ หาเบิ่งในตู้มันมีหมูมันมี ปลาแซลมอนมีปลาทูมีเห็ดมีหยัง โอ๊ย มันมีเห็ดมีหยังนั่นล่ะพี่น้องยายบนก็สิ เฮ็ดกินให้มันเบิด เฮ็ดกินให้มันเบาบางไปมื้ออื่น มื้ออื่นยามมื้อแลงบ่เหรอเอามื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดยามมื้อแลงยายบนจังสิ จังสิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นพี่น้อง จังสิเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแล้วก็ เอาใส่ถุงพลาสติกเอาใส่อันนั้น เอาไปฝาก ไอ้เจิม นี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดคืออย่าบ่นลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อลองเบิ่ง เอาอ่า น้ำยาล้างจานซันไลต์เฮานี่ล่ะ เทใส่แก้วหรือใส่ภาชนะ แล้วก็เอาน้ำอุ่นน้ำอุ่นนะคะบ่ถึงกับว่าน้ำเดือดน้ำต้มเดือดเนาะค่ะเนาะเอามาแช่กันเอามาแช่ไว้สักสองสามชั่วโมงก็ได้นะคะแล้วเราจังค่อยมาทำความสะอาดก็คือเอามาขัดเอามาแปรงมาหยังออกแล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็มาชุบให้แห้งจั่งซี้เหลี่ยมโม่งโม่งพี่น้องอู้ก็เข้าท่าอยู่เด้อ อ่ะบ่แม่นการอวดอ้างดอกมาบอกเคล็ดลับเนาะอย่าบนถอดไว้โดนมันดำมันแหล่พี่น้องจะว่า เออถือแป้งถือครีมถือเหือถือไข่เนาะ เอาสิได้เก็บได้กำได้ อืมทำความสะอาดอันอย่างอื่นไปพี่น้อง เฮ็ดแนวกินก่อนเด้อบัดนี้ พี่น้องเบิ่งเอาโลด พี่น้องเบิ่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 งมื้อใด มื้อใดกะ ว่าตั้งแต่ แจ้งมาเนาะเก้าโมงพี่ได้มันจังค่อยแจ้งพี่น้อง เออแปดโมงเก้าโมงพี่ได้มันยังค่อยแจ้ง อันหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยมันสลุกสลัวอยู่ บัดนี้ว่าตะแจ้งมาจั่งสิเฮา อันนั้น ฝนปะตกโลด โอ้สิเห็นแดดแอมเซมอมซอมพอได้ลงข้างล่างไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่กะบ่เด้พี่น้อง อันผักน่ะเนาะผักยายบนปลูกไว้น่ะเนาะผักกอบแก้วนั่นผักสลัดแก้วนั่น กำลังสิห่อให้พี่น้องแต่ว่ายายบนบ่ได้กินและล่ะก็สิไปเก็บมาให้กระต่ายเนาะมันกินบ่เบิดก็สิไปเก็บมาให้กระต่ายก็บ่ได้ลงไปจักเทื่อก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าอันถ้าฉันบ่อยู่แล้วก็ อันอยู่ก็เก็บมาให้กระต่ายซะเด้อมาให้นีโน่ซะอันผักนั่นปีหน้าปีใน ก็บ่ต้องซื้อมาปลูกไว้ท่าฉันดอก ฉันสิเอามาเองผักมาสิเอาเม็ดผักมาจากบ้านยายบนว่า เออยายบนสิเอาพวกอัน อ่าผักกาดกวางตุ้งผัก คะน้าผักหยังเอามาไว้ถ้า ถ้าผัดถ้าหยังอะสินะพี่น้องสลัดนี่ก็สิปลูกแน่นิดหน่อยมันบ่ค่อยได้กินน่ะนะคุณน่ะพี่น้องอันป้อนผักยายบนน่ะ นะพี่น้องเมืองแน่แต่ลิโตนซาดก็ยังว่าเนาะเบิ่งฝนตกทาง ทางอันภูเขาทางโคกเห็ด ทางป่าเห็ดนั่นน่ะพี่น้องยายบนไปเก็บหันละเห็ดก็ได้นั่นละย่างไปหันละมือตืดตือบัดนี้ต้นไม้เห็นหลายๆสีนั่นบ่ได้มีแล้วเด้อพี่น้องมีแต่แต่ต้นสนทะเลติสีเขียวๆแน่แล้วก็เป็นกลางจางเป็น กลางนั่นก็จะเป็นอันต้นโอ๊กเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะบรรยากาศเป็นจังซั่นเลย ยังวะ มืดครึ้มอยู่จั่งซี้ล่ะมันก็ผิดแปลกกับบ้านเฮาในบ้านเฮาน่ะฮ้อนสิลมสิตายอยู่นี่ว่าซั่น เย็นจ้อยจ้อยหนาวฝนก็ตก ถ้าเมื่อใดมีลมนี่พี่น้องเออบ่อยากเว้าถึงเลยล่ะ ลงข้างล่างนี่บ่พอสามห้านาทีบ่พอสิบนาทีเย็นจ้อยจ้อยหันใจบ่ออกหันใจบ่อิ่มโลดยายบุญน่ะพี่น้อง เฮ้ย พ่อใหญ่เราจัดการให้เรียบร้อยแล้วได้กินไปแล้ว แก้วหนึ่ง น้ำวิตามินซี แล้วก็อัน โยเกิร์ต กาแฟก่อนพี่น้องมันบ่สวงมันปวดหัวมันบ่สวง มันบ่สวงเพราะว่าหยัง อากาศมันเป็นอึมครึมได้แล้วฝนก็ตกอยู่บ่เซา บนกินอันนี้ก่อนพี่น้องพ่อใหญ่เราซื้อมา เราซื้อมาไว้ให้เดี๋ยวนี้ช่วงนี้บ่ได้ ช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดอัน เค้ก พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเฮ็ดดอกฉันสิซื้อผ้าซื้อนั่นมาไว้ให้เอาดอกว่าซั่น พักผ่อนซะว่าซั่น ไม่ได้กินกับนอนบัดนี้พี่น้องกินแล้วก็นอน วันนี้เราก็บอกว่ามื้อนี้อยู่เตรียม อันแพ็คของเด้อว่าซั่นแพ็คของลงกระเป๋าแพ็คของไว้ซะว่าซั่นอยู่เสียวอันใดใส่อันใดก็เอา จัดการไว้จะได้เก็บลงกระเป๋าวันที่ หนึ่งตอนเช้าเราก็จะได้ไปเลยแล้วว่า หน้าหอยแล้วพี่น้องพ่อใหญ่หอยแล้ว เฮากินจั่งซี้เฮาก็บ่อยากข้าวง่าย นึ่งข้าวไว้ก่อน นึ่งข้าวไว้แล้วก็ ส่วนที่ได้กินก็เย็นคือเก่าน่ะ ของพ่อใหญ่สิ สิทอดปลาชุบแป้งนั่นล่ะปลาชุบแป้ง ขนมปังอะไรแล้วก็จะ ต้มมันฝรั่ง อะไรที่ทอด ทอดหมูเสริมอบหมูเสริมให้เราจักชิ้นหนึ่ง เจ้าของก็อาจจะกินต้มจะให้ต้มยำปลาทูพี่น้องมันแล้วให้มันเบิด เดี๋ยวปลาทูสดอยู่ ต้มยำปลาทูใส่เห็ด อีกบ่กี่มื้อก็ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศ บ้านเฮาแล้วพี่น้องเป็นจั่งใดบุปรับสภาพ ไข่แตกอีกซะได้บุยบนน่ะ เอฟซีว่ายายเป็นตะลิตนพ่อใหญ่เนาะ ว่าสิบ่เหงาเลยสิบ่คิดฮอดเจ้า คิดฮอดอยู่แหล้ว ตื่นมาเคย ได้หยอกเมียเคยได้ เฮ็ดอัน น้ำ ชากาแฟขึ้นไปให้เมีย ตื่นมาบ่เห็นเมียแต่เราก็นั่นอยู่ดอกพี่น้องเราก็จะปิดห้องนั้นไว้ ห้องใหญ่ห้องเตียงใหญ่ห้องที่บนอยู่ เราจะปิดได้ เรากลับมานอนห้องเรา มานอนห้องเราทั้งนี้ ตื่นมา เราก็สิลงมาข้างล่างนี่เวลาเรากินเบรกฟาสต์เราก็สิตั้งกล้องวิดีโอคอล คุยกับเฮาเฮาทางบ้านกะเที่ยงสิบเอ็ดโมงเที่ยงเนาะ เวลาเราสิออกไปขับรถ ไปรับนักเรียนไปส่งนักเรียนนี่เราก็ตั้ง ตั้งกล้องวิดีโอใส่หน้ารถ ตั้งไว้หน้ารถ ถ่ายเฮาเบิ่งนำ ก็คือไปใส่น้ำเล้านั่นล่ะพี่น้องก็คือไปใส่น้ำเล้านั่นล่ะแต่ว่าเพียงแต่เฮาบ่ได้นั่ง บ่ได้นั่งบอกกูให้เราไป หิมะลงอากลาก็เห็นเบิด บัดนี้เส้นทางที่เคยเที่ยวนี่เราก็สิถามว่า นี่ทางแยกไปไสรู้ you จำได้บ่ You remember what where อืมนี่หยังอยู่ไสบันไดก็สิถาม อืม เขาก็ว่าฉันจำได้ โอ้ good ท่านว่าจำได้ ตื่นเช้ามาถ่าย รอบบ่ายไปรับนักเรียนถ่าย อืมถ่ายโทรคุย แล้วก็รอบแลง รอบแลงสามทุ่มเฮาเพิ่นก็สิประมาณ สี่โมงสามโมงสี่โมงแลงอืม แล้วก็สิวิดีโอคอล กูดไนท์เฮาซะก่อนแล้วแล้วจังค่อยถิ่มโทรศัพท์ไว้แล้วก็ ไปหาเฮ็ดอีหยังแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง ก็จนฮอด จนฮอดเช้ามื้อรุ่นมาสิบเอ็ดโมงเที่ยงเฮาพี่แล้วยังโทรอีกอืมสั่นประมาณนั้น มื้อละสามรอบ โทรหากันมื้อละสามรอบ ส่วนมากอยู่บนอยู่บ้านอยู่บนสิบ่ จะบ่ค่อยได้โทรหาเรา จะบ่เป็นคนโทรหาเรา เพราะว่าหยัง เราสิบ่ค่อยพกโทรศัพท์พี่น้อง คันเราฮอดเวลาโทรนี่เราสิโทรหาเฮาเลยคันโทรหาเฮาแล้วเราก็สิเอาโทรศัพท์ชาร์จถิ้มไว้นำนำบ้านนำหยังซี้ แล้วเราก็สิลงไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็สิบ่พกลงไป คันฮอดเวลาเราก็มาโทรจั่งซี้นะยามเราโทรมาก็บ่ได้รับ บ่ได้รับ เพราะว่าเราบ่พกโทรศัพท์ เอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นมาก็มานั่งเว้านั่งจาเอาซ้ำนี่ก่อน ยายบลจิ เฮ็ดแนวกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วก็สิจัดการแพ็คของแล้วพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ